สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มีบอนคาเฟ่นครสวรรค์นะคะ ที่นครสวรรค์ของเราอยู่ที่อำเภอโกกพระค่ะทุกคนนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานครสวรรค์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็คาเฟ่ของเรามีทั้งกาแฟนำเข้านะคะ แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มนะคะ ครบเลยนะคะ ไม่ว่าท่านใดจะพาครอบครัวมาทานนะคะ หรือว่าจะมาทานแบบว่าแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หมุนได้ปะนี้มีกิจกรรมด้วยนะคะทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มนะคะ 3 ชั่วโมง 199 บาทสำหรับกิจกรรมของวันนี้นะคะ ที่คาเฟ่มีบอลของเราค่ะ ส่วนด้านในคาเฟ่ของเรานะคะ จะมี กาแฟนำเข้านะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้นะคะ เพื่อสุขภาพนั่นเอง ชากาแฟนะคะ น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ แล้วก็ค็อกเทลนะคะ ทุกคนที่นี่ครบครันเลยนะคะ มาที่นี่ที่เดียวอาหารอร่อยค่ะ ส้มตำทุกคน สั่งเยอะมาก แล้วก็ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะยำวุ้นเส้นโบราณเนี่ยที่นี่ถ้าใครมาแล้วไม่ได้สั่งนั่นก็คือมาไม่ถึงมีบอลคาเฟ่ของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ และนี่ก็คือด้านในคาเฟ่แอนด์บาร์ของเรานะคะทุกคน นะคะ ก็จะมีทั้งเมนูน้ำนะคะ น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพนะคะ ราคาก็ประหยัดด้วยนะคะ สตรอเบอรี่ 40 บาท นะคะบลูเบอรี่ 40 บาท เสาวรส 40 บาท ลิ้นจี่ 40 บาทนะคะ ส้มกีวี เมนูผลไม้ปั่นเนี่ยเราใช้ผลไม้สดนะคะ ใช้ผลไม้สดนะคะ แล้วก็ชาไทยเป็นชาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็กาแฟก็เป็นกาแฟนำเข้าค่ะนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องที่มาตรฐานนะคะ ความแรงดันของน้ำนะคะ แล้วก็ เครื่องเนี่ย <coughs> เอาง่ายๆแบบว่าวีออสคันหนึ่ง <laughs> เนาะนะคะอ่ะแล้วต่อมาก็จะเป็นเมนูนะคะ ค็อกเทลเนาะแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีเมนูอาหารขอเมนูอาหารหน่อยครับ มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะหลากหลายเมนูเลยสำหรับเมนูอาหารของเรานะคะ ก็จะมีส้มตำปลาแซลมอนค่ะ99 บาท3ชั้นนะคะทอด100 บาทนะคะตำปูไทย40 บาทนะคะแล้วก็หมูนึ่งมะนาว100 บาทนะคะนี่ปีกไก่น้ำแดงยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ภาพนี้ก็คือทำจริงนะคะภาพไม่ได้กรอปมานะคะภาพทำจริงนะคะ ยำหอยนางรมนะคะนี่สลัดกุ้งทอดก็คือถ้าเด็กๆมาสั่งกันทุกโต๊ะเลยนะคะถ้าเด็กๆมานะคะ นี่ทอดมันปลากายนครสวรรค์ขึ้นชื่อเรื่องปลากายมากดังทั่วประเทศเลยนะคะที่นี่ใช้ปลากายแท้เท่านั้นค่ะ เมนูค็อกเทลของที่ร้านนะคะลูกค้ามีเยอะมากเลยมีทั้ง B52 นะคะมีไวน์นะคะไม่ว่าจะคอไวน์แอลกอฮอล์หรือว่าเป็นเบียร์นะคะโซจูของเราก็มีนะคะ ไวน์มีทุกรุ่นเลยค่ะไวน์มีทุกรุ่น นะคะ ก็ได้ทุกคอเลยเนาะ มาที่นี่ที่เดียวจบครบเลยค่ะช่วงเย็นมีดนตรีสดนะคะช่วงเย็นมีดนตรีสดด้วยนะคะแล้วก็มีน้องๆนะคะมาชงให้นะคะท่านใดอยากเข้ามาที่คาเฟ่มีบอลของเราอยู่นครสวรรค์นะคะเบอร์โทรเดี๋ยวส่งไว้ให้นะคะ หลายคนถามว่าทำไมต้องชื่อว่ามีบอลคาเฟ่เดี๋ยวจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ นี่คือคำตอบนะคะทุกคนคือด้วยความชอบต้นไม้นะคะแล้วก็ชอบปลูกเริ่มต้นจากต้น2ต้นเองนะคะนี่คือหูช้างด่างเหลืองของเรานั่นเอง นะคะทั้งแปลงเลย เป็นคนชอบปลูกต้นไม้มากเลยนะคะแล้วก็อันนี้หูช้างด่างขาวอันนี้ลายสเตียนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนนี่บอกได้เลยกระถางนี้ไม่ต่ำกว่า 500,000 นะคะไม่ต่ำกว่า 500,000 นะลายสเตียแบบนี้แล้วก็ลูกแบบนี้นะคะไม่ต่ำกว่า 15,000 ถ้าเป็นปีที่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยังรักและก็ยังปลูกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยกล้วยแดงของเราก็มีนะคะข้างด้านนอกก็ยังมีเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะส่วนหูช้างเนี่ยน้องเนี่ยจะเป็นอะโลคาเซีย ซึ่งเป็นไม้มีไข่นะคะ แล้วก็ทรงก้านใบนะคะ สวยงามค่ะ ใครที่แบบอยากสะสมนะคะ ตอนนี้ราคาเข้าถึงง่ายด้วยนะคะ ราคาแบบถูกลงเยอะมากเลย แต่ถ้าใครชอบต้นไม้ปลูกแล้วมีความสุขค่ะทุกคน อย่างนิกเองนะคะ ก็ยังปลูกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอัลโบ ไม่ว่าจะเป็นก้ามกุ้งนะคะ แล้วก็กล้วยแดงอินโด แล้วก็โคโลคาเซียแปลงข้างหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ อันนี้คือแปลงโคโลคาเซียของเรานะคะ ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นนกกระเรียนนะคะ Black Marble นะคะ Electric Blue นะคะ แล้วก็บอนนาไทยค่ะ บอนนาไทยเนี่ย เจนของเขาจะไม่นิ่งนะคะทุกคน เห็นปลูกแบบนี้จ่ายลูกสวยมากเลย จ่ายลูกสวยมาก บางต้นก็คือแบบว่าลูกสวยแบบว่าสวยแบบ ผิดแม่ไปเลยนะคะ เหมือนกล้วยแดงอินโด บางทีแม่ไม่สวยลูกสวยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวไม้ไฮบริดนะคะ เป็นไม้ไฮบริดของโคโลคาเซียค่ะ ก็จะมี Light Pillar นะคะ นกกระเรียน ออโตลาวา นะคะอันนู้นสวยมากเลย นาไทย นาไทย แล้วก็แปลงข้างหลังก็จะเป็น Electric Blue นะคะ Electric Blue แล้วก็จะเป็น White Lava Black Coral นะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ถ้าใครชอบต้นไม้นะคะ มาที่คาเฟ่ของเราแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าปลูกด้วยใจนะคะ นี่ดูนะคะ อันนี้เป็นนาไทย นาไทยด่างขาว ซึ่งนาไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าเขามีหลายชื่อมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ อันนี้นาไทย อันนี้นาไทย อันนี้นาไทยค่ะ ดูนะคะ อันนี้นาไทยด่างสามสีเลยนะคะ นาไทยจะเป็นเจนที่ ค่อนข้างที่ จะควบคุมสายพันธุ์ลำบากนิดนึง นะคะ เราจะไปได้ไหม ก้อนหินหาย นี่ ดูนะคะนี่นะ นี่นาไทยค่ะ อันนี้คือนาไทย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ เท่าที่เคยจำได้ เขาซื้อแม่กันเป็นล้านนะ เขาซื้อแม่เป็นล้านพิงค์อันดามันค่ะ มี นายทุนที่ชอบต้นไม้นะ ไม่ได้เป็นนายทุนเพื่อซื้อแล้วเอาไปขายต่อเขาบอกเขาชอบมาก เขาซื้อไปเลย นะคะ อันนี้จะเป็นไซล็อก ด้านหลังจะเป็นไซล็อกที่เราเปลี่ยนไม้มาใหม่ นะคะ ตอนนี้น้ำมันท่วม มันเลยไม่ฟูเท่าไหร่นะคะ ไม่ฟู น้ำมันท่วม เพิ่งจะอันนี้ก็จะเป็น ไซลอก นะคะแล้วก็ ไม้ที่เพิ่งลงใหม่เปลี่ยนหน้าไม้ใหม่หมดเลยอันนี้จะเป็นไซล็อก ก็ต้องแสดงความเสียใจกับ คนบีดด้วยเนาะเพราะว่าแกได้ เสียชีวิตแล้ว อันนี้ก็เป็นพรรคพวกกันนี่แหละ <laughs> นะคะเนี่ย อันนี้เป็น Black Marble ค่ะ Black Marble เมื่อก่อนกอแบบนี้นะทุกคน ถ้ากออย่างนี้เลยนะเพราะลูกขาย 25,000 นะคะตอนนี้ถ้าใครอยากได้นะคะสะสมได้เลยหน้าไม้ก็จะเป็นก้านดำออกแดงแล้วก็หน้าใบก็จะเป็นดำมีลายค่ะ ดำมีลาย นะคะอันนี้คือ Black Marble เป็นโคโลคาเซีย นะคะด้านโน้นจะเป็น White Lava แปลง White Lava ค่ะ White Lava สวย White Lava เนี่ย มัน เอาไว้ไป breed นะเอาไว้ breed เอาเมล็ดของเขาไป breed ได้นะทุกคนเมล็ดเขาเนี่ยเอาไป breed เป็นตัวไฮบริดเนี่ย ซึ่งตัวไซล็อกเนี่ยก็จะเป็นตัว breed ของ White Lava นี่แหละ นะคะ White Lava กับ Black Coral นะคะตามสายพันธุ์แล้วอะ และอย่างโคลอนเนี่ยก็จะเป็นฝักที่ เหมาะกับการ breed มาก <laughs> เหมาะกับการ breed มากทุกคนแปลงมันจะเป็นแบบว่าไอ้นี้นะคะมันไกลนะ เห็นไกลๆนะไม่ใช่ ไอ้นี้นะคะดู นะคะก็ยังมีราคาขายได้อยู่ นะคะก็ยังขายได้ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าราคาหลักหมื่นหลักแสนนะคะ แต่ละตัว เนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามาถ่ายช่วงที่ไม้มันฟูๆจะสวยมาก อันนี้คือเพิ่งน้ำท่วมไปใช่ไหมไม้มันก็จะไม่ฟูเท่าไหร่อันนี้ Black Coral Black Coral เมื่อก่อนก็โอ้โหหลักหมื่นนะ Black Coral ถ้าเป็น Electric Blue นี่หลักแสนค่ะ <laughs> หลักแสน และนี่ก็คือคาเฟ่มีบอนของเรานะคะทุกคนนะคะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะมานั่งฟังเพลงเพราะๆนะคะแล้วก็ ที่สำคัญยังมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะมีทั้งโคโลคาเซียอะโลคาเซียนะคะที่มีบอนคาเฟ่ค่ะ และสามารถติดตามได้นะคะ Facebook นะคะเทพฤทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็เพจนะคะ มีบอนคาเฟ่ค่ะ